นี่วันนี้ก็ อยู่ที่อู่ช่างต่ออีกนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ แหม มาทีไรก็ เจอแต่ ช่างต่ออย่างเดียวเลย ไม่ธรรมดาครับนี่ ช่างต่อนางรองนะครับ ก็ เก็บสีครับ เก็บแถบแถบเอ่อเรียกว่าไง แถบกระบะโลนะครับกระบะโลมิเนียมนะครับ ไม่รู้ว่าช่างต่อทำลายไหนผมดูไม่ดูไม่เป็นเลย เอฟ ซี แห้งยัง
ไม่ค่อยอยู่
ตัวนี้ตัวนี้สีอะไร สีขาวบ่อ๋อสีอะไรนะ
สีฟ้ากับสีบอล
เออสีฟ้า อ๋อ แล้วเราจะพ่นสีอะไรอีก
สีดำ
สีดำอ๋อ นี่ช่างต่อจัดให้ครับ ฝนจะมาอีกแล้วเนาะ
ทำไม
โอ้ไม่ไหวเลย เป็นไงครับ เอฟ ซี ช่างต่อ อ่ะก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับทุกคน มาดู อู้ โคตรเงาอ่ะ สวยดิ อันนี้สวยกว่าเดิมอีก เคลือบแล้วสวยมากเลยเงา หัวก็สีขาวนะครับหัวสีขาวหลังคาน้ำเงิน ประมาณนี้ครับสวยอยู่ครับ โอเคเลยแหละ พวกนี้ไม่ต้องเก็บหรอกเด้อปล่อยเลย
หืม
อืม
อันไหน
อืมไม่ต้องเก็บแล้ว
เก็บอันใหญ่ๆก็ได้
อืมสวยแล้ว เก็บแต่
มันไอ้ มีรอยเชื่อมเนี่ยมัน
อืมมันมัน
เรากดไปปุ๊บมันเด้งออก
นั่นแหละธรรมดาปล่อยเลย อันนี้ก็สีดำด้านล่างนี่เราต้องเราต้องเก็บอีกใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
มันคนละฝั่งเนาะ
ตอนที่เรา
ยกดำ
พ่นพ่นบนหลังเราอยู่ต่ำ
อ่า
ตรงนี้เราพ่นข้างใต้กันไม่ได้
อ๋อ ไล่เก็บไปเก็บมาเนาะมันถึงจะทั่วเนาะ
เพราะว่ามันจะไอ้เริ่มต้นโซ่อยู่ อยู่ประมาณพันหนึ่งครับ ที่เราไล่เกือบเงามาแต่พันหนึ่งแล้วไง
อืม ครับ
ก็อีกพันพันหนึ่งเราเกือบเงาแบบนี้
อ่า อืม อ่ะ อันนี้ก็สีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่
อันนี้นะ โอเคเลยครับสวยเลย แจ่มครับ
ไปมาวางตรงนี้เถอะ
อื
ลองวางดู
ไฟท้ายก็วางดูเฉยๆครับ
ต้องเก็บต้องเก็บให้เก่ง
เข้าทรง อืม เคลือบเลยเกลือแล้วค่อยประกอบนะ
พอวางใส่แล้วมันดูสวยอยู่
ครับขาบังพงบังฝุ่นก็ยึดหมดแล้วครับ แจ่มเลย ถังน้ำมันมีเนียมครับ เงาตาแตกเลยพี่น้องเลย ช่างต่อขัดให้ครับ สวยอยู่นะ ดูอะ โอ้โหคันซีนี้เลี่ยม เงากิ๊บเลยครับดูอะ สวยครับ ช่ำๆเลยครับ ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาบอกเลย สุดยอดพี่น้องสุดยอด และเกลือเกือบช่ำๆไปเลยครับ ว้า คุ้มครับมาที่นี่ครบจบที่เดียวครับผม คันนี้จัดทรงใหม่ก็สวยนะนี่เนาะ ขยับกระบะขยับอะไรมาสวยเลยครับยางใหม่ด้วย ทรงดีเลย สวยเลย ย้ำหมดดิ ไม่ธรรมดา ย้ำหมดตกแต่งครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม ไฟท้ายโคตรสวยเลยครับ ไฟท้ายสวยมากเก้าแปดน็อตของเรา ประมาณนี้ครับ ทำตรงนี้เสร็จแล้วทำตรงไหนต่อนี่
ตอนนี้เสร็จก็เหลือเออ เพิ่มลายเลย
อ๋อ พวกขากระจกนี่ยังไม่ได้ทำเนาะ
เอากระจกผมดัดหมดแล้ว
นะ สวยครับ นี่ช่างต่อประกอบแล้วครับอย่างเลี่ยมเลย ไหน บางบางฝุ่นหน้าเนี่ยเอาธงนี้เลยใช่ไหม ติดติดนี่ไหมนี่มันมันจะติดบันไดไหมนี่ หรือเราแค่นี้วะ หรือเรา มันจะติดไหม เว้าวะ ติดไหม
เกือบติดเลย
ฮะ
เกือบติดแล้ว
เดี๋ยวมาดูที่จับบังฝุ่นฝั่งฝั่งนี้ทำยาก
ตอนนี้ติด
ฝั่งนี้ก็ เอานี่ก็ ฝั่งนี้ก็ทำ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวช่างขยับขาใหม่ครับขามันไม่ตรงครับ แจ๋วเลย โคตรจ้าบอ่ะ จัดไปครับ ยังรอเลยอ่ะ
ทีนี้ก็ได้เก็บ
อืม
เดี๋ยวเราก็ถอดออกมาเลยเนาะ
อืม
ต้องถอดก็ติดทีนี้
อ๋อ เอาจัดไปครับ ผมไม่รู้หรอกผมถามช่างอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เออก็ไม่
ฮะ
ไอตัวบนมันเห็นแล้ว
โอ้ อย่างเท่เลยอ่ะ เขาเรียกลายอะไรนี่ ลายงูจงอางหรือเปล่า แหม ดูอ่ะ เป็นไดเป็นได เอฟ ซี มาตรฐานบอ โอเท่มากเลยเจ๋วครับ เจ๋ว จอยอ เอาเลย ช่างทำสีเลยเดี๋ยวฝนจะตกนู่นไอ้นั่นมันหลุดแล้ว กินงานก็นี่นี่ก็จะเป็นของผมหมดเลยครับ นี่จะเป็นของของคันแต่น็อตหมดเลยครับของคันนี้นะครับ ถือว่าเด็ดพอสมควรครับ ช่างต่อ นางรองนะครับ รับทำทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเข็นรถไถนะครับทำหมดนะครับ <laughs> ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรับปรึกษาทุกปัญหาครับยกเว้นเรื่องผัวนะครับผม <laughs> จัดครับ ยอมเลยอ่ะอย่างจ้าบเลยอ่ะ นี่ มันมีรอยเส้นมันไม่ไม่ถึงกันนะแบบนี้คือช่างต่อจะแก้แต่ว่าผมบอกไม่ต้องแก้ครับมันมันสวยแล้ว คือมันเป็นรอยเชื่อมเนาะเราไม่ได้โป๊แบบมันก็ แบบว่ามันขาดตอนนิดนึงอ่ะมันติดรอยเชื่อมอ่ะรอยเชื่อมอ่ะก็ไม่เป็นไรครับแค่นี้ ช่างต่อว่าจะแก้ผมว่าไม่ต้องครับเสียเวลาเราแบบนี้เลย เอาดิบๆไปเลยครับ สุดจัดครับผม แหม สวยงามเลยทีเดียว ปีน้องเอ้ย ถังน้ำมันมีเนียมซะด้วยครับอันนี้ อย่างเท่เลย อ่ะถูกใจก็ไม่มีคำว่าแพงครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าคันนี้ จะจบที่ราคาเท่าไหร่นะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับรวมแต่งรวมภาษีอะไรเรียบร้อยทุกอย่างครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ นะตอนนี้ก็ หัวก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างครับก็อาจจะดูสีขาวยังไงมันอาจจะไม่เข้าตาเท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวประกอบไปก็สวยครับเพราะว่าแบบนี้มันยังไม่มีอะไรครับมันก็เลย จะมองดูแบบขาวล้วนๆหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้ประตูอย่างเงาเลย นี่น่าจะเป็นบังฝุ่นเราแหละ สวยครับ เงากิบเลย สีขาว สวยมากครับ บังโคลน น้ำเงิน เงากิบอะไม่มีหมกครับช่างต่อแกเก็บให้ทุกชิ้นจริงๆครับยอมเลยครับนี่ นี่ก็จะเป็นแก้มครับ สวยทุกชิ้นครับผลงานเอ้าพอหอมปากหอมคอเนาะ เอฟ ซี เนาะ คลิปนี้ก็ลำลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ